ห้า ข้อดีลิเวอร์พูลในการไปเล่นยูโรปาลีก เตะถ้วยนี้ได้อะไรมากกว่าที่คิด หนึ่ง ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็นยูโรป้าก็ยังไม่เคยคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก ซูเปอร์คัพ สโมสรโลก ลิเวอร์พูลได้มาหมดแล้ว จนต้องทุ่มงบขยายตู้โชว์ ถ้วยนี้หงแดงได้มาถึง สาม ครั้งก็จริง แต่ล่าสุดต้องถอยกลับไปในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อถ้วยนี้เป็นยูโรปาลีกในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ลิเวอร์พูลก็ยังไม่เคยได้แชมป์อีกเลย ได้กลับไปเตะอีกครั้งก็ดีเหมือนกัน จะได้เก็บถ้วยเป็นคอลเลกชันให้มันครบๆ พูดให้ลูกหลานฟังได้เต็มปาก ว่าจะแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีก หงแดงก็กวาดมาหมดแล้ว ถ้าลูกเถียงว่านั่นมันยูฟ่าคัพนี่ สมัยนั้นทีมแข่งน้อยนับด้วยหรือ จะตอบยังไง จึงจำเป็นจะต้องเอาถ้วยยูโรป้าของจริง มาประดับโปรไฟล์สโมสรให้ได้ สอง สร้างมูลค่าให้ยูฟ่า มีทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลร่วมโม่แข่งด้วย ผู้จัดคือยูฟ่ารวมถึงสปอนเซอร์ยิ้ม เพราะหมายถึงจะได้เม็ดเงินมหาศาลจากฐานแฟนบอลเพิ่มขึ้นอีกนับเท่าตัว อันที่จริงไม่อยากให้เรียกว่าถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็ก แต่อยากให้เรียกว่าสายบนสายล่าง เพราะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีก สุดท้ายแล้วแชมป์ก็ต้องไปเจอกันในยูฟ่าซูเปอร์คัพเพื่อหาตัวแทนไปเตะสโมสรโลกอีกที คือลิเวอร์พูลจะไปเตะถ้วยไหน สุดท้ายปลายทางก็ต้องไปชิงซูเปอร์คัพอยู่ดี ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แค่จะเดินตรงหรืออ้อมไปเท่านั้น สาม กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกทาง ในพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันสูง หากพลาดท็อปโฟร์ยังสามารถได้สิทธิ์โควต้าจากการเป็นแชมป์ยูโรปาลีก กลับไปเตะสายบนได้อีก เรียกได้ว่ากันเหนียว จบท็อปโฟร์ไม่ได้ แค่มาเอาแชมป์ยูโรปาลีกแทน ทางเลือกเยอะขึ้น จินตนาการซีซั่นนี้ สละท็อปโฟร์ให้แมนยู นิวคาสเซิลและลิเวอร์พูล แค่ไปเอาแชมป์ยูโรปาลีกก็ได้กลับไปเตะแล้ว มันจะไม่ดีกว่าได้อย่างไร อยากให้แฟนหงส์มองว่านี่คือช่องทางกลับไปเล่น ยู ซี แอล โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าปีหน้าจะจบที่อันดับเท่าไหร่ก็ตาม สี่ ได้เตะกับทีมแปลกๆบ้าง ไม่ซ้ำซากจำเจ เตะแชมเปี้ยนส์ลีกเจอแต่ทีมเดิมๆเบื่อแล้ว หากลิเวอร์พูลได้เล่นยูโรปาลีกได้เจอทีมอย่างยูเนียนแซงกอริเย่ ลูโดโกโกเลส โบโดกลิม เกิดความรู้สึกอยากดูขึ้นมาทันที เพราะโอกาสเจอคงไม่บ่อย เจอกับใครคงเหมือนสร้างประวัติศาสตร์ให้ทีมนั้น ว่าครั้งหนึ่งมีทีมลิเวอร์พูลมาเยือน แฟนบอลตั้งหน้าตั้งตารอคอยนักเตะระดับโลกเข้าชมแน่นสนาม เหมือนเรามอบประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับพวกเขา เหมือนอัลนัสเซอร์มาเตะบ้านเรา ได้เจอโรนัลโดเราก็ดีใจ ฟุตบอลมันมีอะไรมากกว่าการเอาชนะอีกเยอะ ห้า ต้องมีทีมเสียสละไปเตะ ผลดีกับโควต้าบอลอังกฤษ ทีมจากอังกฤษไม่ได้แชมป์รวมปีนี้ ห้า ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว ไม่เป็นผลดีต่อค่าสรรพสิทธิ์ เมื่อจัดสรรโควต้าทั่วยุโรปในอนาคต ทางลัดเพิ่มเครดิตให้ลีกอังกฤษเร็วที่สุดคือ การเข้ารอบลึกๆ พร้อมเป็นแชมป์ งานนี้ต้องถึงมือลิเวอร์พูลแล้ว ถามว่าแมนซิตี้อยากไปเตะไหม คำตอบคือไม่อยากไป ถ้าไม่มีทีมบิ๊กเนมเสียสละไปเตะ จะเอาแชมป์ยูโรป้ากับอังกฤษได้อย่างไร ปล่อยทีมเล็กไปเตะ ไร้ผลตามต้องการ มันต้องถึงมือแม่ทัพใหญ่ ออกสนามรบด้วยตัวเอง อยากบอกน้องๆแฟนหงแดงทุกคนให้ภูมิใจ ยูโรป้าลีกใครๆก็ไปเตะกัน เขาเล่น ยู ซี แอล เดี๋ยวก็ตกรอบแรกมาต้องเจอกันในรอบ สิบหก ทีมอยู่ดี ใช่ว่าจะมาเตะง่ายๆ ต้องจบอันดับ ห้า ถึงจะได้มาเตะ สูงเกินไป ต่ำเกินไปก็ไม่ได้มา ต้องกะให้พอดี ทั้งลีกเอาแค่สอง น้อยกว่า ยู ซี แอล ซะอีก ที่เอาตั้ง สี่ ทีม เตะถ้วยนี้ได้อะไรมากกว่าที่คิด อีกถ้วยที่หงแดงเล็งเอาไว้อยู่ก็คือคอนเฟอเรนซ์ลีก หากได้แชมป์จะเป็นเกียรติประวัติศาสตร์ครั้งแรกของเกาะอังกฤษเลยทีเดียว